พี บี เอส Kids.
หนูมีความสุข ที่ได้ช่วยเหลือเพื่อนๆที่หนูรัก
และหนูก็มีความสุขที่ได้เป็นที่รักของเพื่อนๆ
เพราะเราเป็นเราเพื่อนๆถึงรักเรายังไงล่ะคะ เพราะเราเป็นเราเพื่อนๆถึงรักเรายังไงล่ะคะ
พวกเราหวังว่าเพื่อนๆที่ติดตามชมช่วงเวลาของคิสอาสาคงจะชอบผลงานของพวกเราบ้างนะคะ
ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจและทุกๆคำแนะนำค่ะ
พวกเราจะนำข้อคิดเห็นของเพื่อนๆมาปรับปรุงผลงานของพวกเราให้ดีขึ้นค่ะ ขอให้เพื่อนๆติดตามและเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปนะคะ
ช่วงต่อไปขอเชิญเพื่อนๆรับชมรายการเป็นเด็กค่ะ
จบแล้วชมรายการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยและการ์ตูนตลกๆเรื่องพิงกุค่ะ